เพื่อนๆอยู่ทีมไหนของดราม่าครั้งนี้ มีสาวคนหนึ่งโดนถ่ายไปลงโซเชียล สาวบราซิล ชื่อว่าเจนนิเฟอร์ ได้ขึ้นเครื่องบินและจองที่นั่งริมหน้าต่างเอาไว้ แต่พอเธอขึ้นเครื่องมา ก็เจอเด็กคนหนึ่งที่นั่งชมวิวอยู่ตรงที่นั่งของเธอ เธอก็เลยขอให้เด็กคนนั้นย้ายออกเพื่อที่เธอจะได้นั่งที่ของเธอ แต่ระหว่างที่เธอบอกให้เด็กคนนั้นย้ายที่ ก็มีผู้โดยสารคนหนึ่งบอกว่า ก็แลกที่กับเขาไปเลย คุณก็แค่ไปนั่งริมทางเดิน แต่เจนนิเฟอร์น่ะก็ได้ปฏิเสธไป และความบันเทิงก็เกิดขึ้น เพราะเด็กคนนั้นร้องไห้ไม่หยุดเป็นเวลากว่า 50 นาที ระหว่างเดินทางมีผู้โดยสารคนหนึ่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป และบอกว่าฉันถ่ายหน้าเธออยู่นะ นี่มันน่ารังเกียจมาก ศตวรรษที่ 21 แล้ว ยังมีคนที่ไม่ยอมเห็นใจเด็กเลย เหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อปลายปี 2024 แต่ไม่นานมานี้คลิปดังกล่าวกลับกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างกว้างขวาง หลังจากลูกสาวของเจ้าของคลิป ตัดสินใจโพสต์คลิปนี้ลง TikTok และขึ้นคำบนภาพว่าแม่ของฉันเจอคนที่ไม่เห็นอกเห็นใจเด็กเลย จากตอนแรกที่เจนนิเฟอร์เป็นพนักงานธนาคารธรรมดากลับกลายเป็นคนดัง คลิปดังกล่าวส่งผลกระทบต่อชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวของเธอไม่น้อย และด้วยเหตุนี้เองจนในที่สุดเจนนิเฟอร์ก็เลือกที่จะฟ้องสายการบินและคนที่ถ่ายคลิปของเธอ